สำหรับใครนะครับที่กำลังหัดใช้โปรแกรม Excel หรือ Google Sheets คลิปนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนสีเส้นตารางนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามและความโดดเด่นในการใช้งานกันครับ เรามาเริ่มกันที่โปรแกรม Microsoft Excel นะครับ การเพิ่มสีของเส้นตารางเนี่ยจะสามารถทำได้ สอง วิธีเลย ก็คือวิธีแรกนะครับทำการปรับด้วย Format Cell นะครับ โดยให้เรานะครับทำการเลือกเซลล์ตารางที่ต้องการก่อนนะครับ แล้วก็คลิกที่ไอคอน Border ตรงนี้หน้า Home นะครับของแถบ Ribbon ของเรานั่นเอง พอมีเมนูขึ้นมานะครับ ก็ให้เลือกที่เมนู More Border นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคลิกออกมานะครับ มันก็จะมีหน้าต่าง Format Cell ปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกสไตล์ของเส้นตารางก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คลิกที่ปุ่มใต้เมนู Color นะครับ เพื่อเลือกสีของเส้นที่เรากำลังจะเปลี่ยนสีมันนั่นเองนะครับ พอได้สีที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ให้ขยับมาที่ตรงหัวข้อ border ที่อยู่ด้านขวานะครับ เราสามารถเลือกดูผลลัพธ์ของสีตารางที่เราเลือกได้นะครับ สังเกตว่าเราจะสามารถกำหนดสีได้ตามแนวเส้นแต่ละแนวเลยนะครับ ถ้าเลือกได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้คลิกปุ่มโอเคไปนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยสีตารางก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการแล้วครับ แบบนี้เลยฮะ สำหรับอีกวิธีนะครับที่เราสามารถใช้เปลี่ยนสีเส้นตารางได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเครื่องมือ Line Color นะครับ วิธีนี้เราสามารถใช้เปลี่ยนสีเส้นตารางได้ทีละเส้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะกำหนดสีแบบง่ายๆนะครับ ก็ให้เลือกวิธีนี้ไป ส่วนวิธีแรกเนี่ยเอาไว้ใช้เปลี่ยนเวลาใช้กับตารางขนาดใหญ่อะไรพวกนี้นะฮะ โดยให้เรานะครับคลิกที่ไอคอน Border เช่นเดิมนะครับ พอมีเมนูให้เลือกนะครับ ก็ให้กดไปที่เมนู Line Color นะครับ พอเรากดไปแล้วเนี่ย cursor mouse เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นรูปดินสอแบบนี้เลยครับ จากนั้นเนี่ยเราก็แค่คลิกนะครับลากเส้นนะครับตำแหน่งที่เราต้องการใส่สีนะครับ เพื่อดูผลลัพธ์นะฮะเราก็เลือกไปแบบนี้ได้เลย มาดูทางฝั่งของ Google Sheet กันบ้างนะครับ วิธีจะคล้ายๆกันก็คือให้เรากำหนดเซลล์ที่ต้องการใส่เส้นตารางก่อน จากนั้นก็ให้เลือกไอคอน Border นะครับที่แถบ Toolbar นะครับ คุณจะเห็นว่าเราสามารถใส่สีได้ที่ไอคอนด้านขวาตรงนี้นะครับที่ผมชี้อยู่ ซึ่งมันก็คือ Border Color นะครับแต่ก่อนที่เราจะเลือกเส้นสีตรงนี้นะครับ ก็ให้เลือกตำแหน่งเส้นที่เราต้องการจะเปลี่ยนสีก่อนนะครับ จากนั้นก็กดเพิ่มสีได้ตามใจดังภาพนี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับ แค่นี้เองง่ายนิดเดียวเองครับ ใครกำลังมองหาวิธีการเปลี่ยนสีเส้นตารางใน Excel นะครับ หรือ Google Sheet เนี่ยก็ลองทำตามได้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ